โอ้
อ้าวเช้าอันสดใส
เช้าอันสดใส ตื่นเช้าเช้าแหละทำงานดีๆเอาเธอมาลงมาลงมา
เฮ้ย
โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บโอ้ยบอกอย่าไปนะเด็กเว้นอะไรอะไรอะไรลุงเนี่ยโอ้ยอยู่แล้วไปดีแล้วเนาะ ออนเซ็นเย็นๆร้อนๆโอ้ย
เอ้ยเดี๋ยวทุกสิ่งที่คนเห็นมันเป็นแค่ภาพลวงตา อย่ามองอย่ามองมัน
ใช่ครับเป็นแค่ภาพลวงตาแล้วก็เป็นเสียงลวงตาแล้วโอ้ยเด็กแมวปล่อยฉันไปโอ้
อย่ามองมันอย่ามองมัน อย่ามองอย่ามองมันอย่ามองมันอย่ามองมัน
ย ร้อนร้อนร้อน
เออนั่นบ้านลุงอ่ะ อุตส่าห์ทำให้
ใช่เนี่ยในบ้านลุงไอ้บนหัวลุงเนี่ยแล้วแช่ออนเซ็นอุ่นๆร้อนๆเนี่ยนะนี่ไม่ใช่ลาวานะครับอย่างที่คนเห็นนะสีแดงๆนี่คือออนเซ็นนะครับทุกคนมันเป็นภาพลวงตานะครับเนาะไอ้แกนี่เนาะเนาะเนาะโอ้โหไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ร้อนช่วยตัวด้วย อยู่นี่มาแหละไป เอาละไปสร้างบ้านทำภารกิจวันนี้ต่อดีกว่าก็นะ
เธอต้องการไม้อันนี้หรือเปล่าเอาไว้ในกล่องนะ
ก็ หนุยตามใจเลยตามใจเลย ก็นะก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ก็ เรา
อยู่กับลุงเผาไหม้กลายเป็นตะคริวแดงกลายเป็น
บายใช่ <laughs> อยู่กับ ผมจุคุณครับแล้วก็ยาหยีนะฮะ <laughs> ซึ่งวันนี้เราจะมา
สวัสดีค่ะชื่ออะไร จ้า
ชัดชัดไม่ใช่
ไม่ใช่เดี๋ยวเราพูดเอง เดี๋ยวเขาแนะนำตัวก่อน โอเคตอนนี้ผมชื่อยาย่านะทุกคนตอนนี้ผมจะมาว่าแล้วผมก็เก็บไม้ไว้ในกล่องที่เธอเอามาเอาที่ตรงนี้ได้เลยเข้าใจไหมพร้อมไหม
แลบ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 เกินไปโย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 
แล้วตอนนี้ ผมกำลังจะไปปลูกข้าวและพร้อมจะเอาต้องการคอยมาให้คุณนะครับทุกคนทุกคนต้องหาคอยให้ผมแล้วทุกคนมีใครเห็นคอยเราไหม
เขามีอยู่ในตัว12
เอาคอยมาให้ผมเดี๋ยวนี้เลยนะ
ไปเอาแบ่งกัน ก็นะทุกคนก็สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้ก็ อะไรอย่างเงี้ย แปลกมาแบบมันแปลกเหมือนเดิม ก็นะฮะภารกิจวันนี้ของเราก็คือเดี๋ยวผมจะสร้างหลังคาแล้วก็เดี๋ยวเราจะทำฟาร์มข้าวนั่นเอง
ด้านหลังมันไม่ใช่เหรอ
ใช่ด้านหลังนี่คือฟาร์มข้าวของเรา ใช่กากะแค่นี้แหละ ใช่แล้วก็หลังคา EP หน้าก็จะจบแล้วมั้ง EP หน้าเนี่ยEP หน้าก็เหลือแค่ฟาร์มสัตว์แล้วเนาะ น่าจะจบแล้วแหละ
ลองหาป้าย
เอาล่ะตอนนี้เพราะนั้นโอ้ช่วยด้วยรอดรอดรอดโอ้ย
โอ้ยลองหาป้ายเองดิ
เงียบเงียบหน่อยเงียบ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 
ชิรุน่า
หัดเงียบเงียบสัก1 วินาทีสิ
ไม่
เอาล่ะเพราะนั้นตอนนี้เราต้อง สร้างหลังคาก่อนอ่ะเดี๋ยวตอนนี้ออกแบบโครงร่างหลังคาเลย เนี่ย โอ้ช่วยด้วยรอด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 อะไรอยู่นี่โล
นี่เกิดจะอยู่
อยู่ดีๆก็ดีแล้วเนี่ย เรื่องมากอะไรเนี่ย โอเคทุกคนตอนนี้เราก็ทำชั้นที่1เสร็จแล้วเพราะฉะนั้นตอนนี้คือ นี่คือหลังคาชั้นที่1แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะปูหลังคาชั้นที่2เพิ่มแล้วเกือบละ
มีเกมมีสิ่งนี้
มานี่คือหลังคาชั้น2เราประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวก็จะปูหลังคาชั้น2ต่อหลังจากที่ปูหลังคาชั้น1แล้ว เริ่มเลย เย้ ก็ปูข้างบนด้วยสิ่งนี้แหละฮะ ทีนี้ก็เสร็จสิ้นแล้วคือเวลาทำชั้นสองอ่ะ ตอนนี้ครับเราทำชั้นสองเสร็จแล้วเราก็จะมาปูข้างบนนี้
อ่ะเธอ
ต่ออะไรอะไรอะไร
น้ำตกโลกน้ำตกโลก
โอ้โอ้ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว นี่มัน ปานวารีกระบวนท่าที่20ใส่น้ำพาไปโลกหน้า
อืม
โอ้โห
อะไร
ไม่
แบบนี้
จะถามลุงพอดีเลยอ่ะลุง EP ที่แล้วอ่ะตรงที่ผมอยู่แถวนี้ตรงเนี้ยผมได้ยินว่า ผมได้ยินคำว่าบะหมี่เหมือนเจ้าหลานอะแล้วแบบ
อ๋อเหรอ
มันมีข้อความตรงนี้ตรงนู้นแล้วก็มีอะไรด้วย
หรือว่าปีศาจบะหมี่ได้ปรากฏตัวขึ้นแล้ว
อะไรปีศาจบะหมี่
งั้นเดี๋ยวฉันจะเล่าตำนานให้ฟัง
น่ะมันหายไปแล้วอ่ะ
ฉันจำได้ว่าตำนานมีครั้งหนึ่ง มีนีนี่คนหนึ่งเดินไปที
มี่นี่
ฉันเคยอัญเชิญดีนี่ออกมา แล้วเธอก็
อัญเชิญด้วย
ชอบกินบะหมี่มากๆเธอก็เลยเอามาเผยแพร่ที่นี่
หนังหายไปแล้ว อู้มองตรงนี้มันสวย
หลังจากนั้นทุกคนเมืองหลังจากนั้นเธอสร้างเมืองใหญ่ๆให้ฉัน
อ๋อ
เสร็จแล้วหลังจากนั้นผู้คนทั้งหมดก็ตายจากไป
อ้าว โอ้
และนั่นคือปีศาจและนั่นคือมีนามว่าปีศาจบะหมี่
นี่
ปีศาจบะหมี่ ถ้าหากเจ้าพบเห็นนีนี่เดินไปเดินมาพร้อมถือว่าบะหมี่เจ้าฟันธงได้เลยว่าอ้าเฮ้ยเธอเมื่อกี้เขาเห็นป่า
เฮ้ย ฮะ
เขาเห็นป่า
จริงเหรอ
น่ะ
มันไม่ได้มีแค่3เกาะ ตรงไหนโอ้โห ขี้น้อยจะหลอกได้แล้วไอ้พวกหนูพวกนี้ กำลังเล่าตำนานที่แต่งขึ้นเองเลยเฮ้ยเดี๋ยวอะไรนะลุงโอ้มันมีอะไรตำนานที่แต่งขึ้นเองเลยเฮ้ยเดี๋ยวมันไม่ได้มีแค่3เกาะละป่าไหนป่าไหน ป่าไหน
เธอเดินไปตรงนั้นดิ
เขาไม่ได้เปิดท่าวิสัยขนาดนั้นเป็นยังไงเดี๋ยวเขาลองไปตั้งค่าดูเดี๋ยวเขาลองไปตั้งค่าดูแป๊บนึงตั้งค่าใช่ไหมแป๊บนึงนะ
เอ้า
เดี๋ยวเปิดตั้งค่าก่อนตั้งค่าเกม
เมื่อกี้เขาตกลงไปตายแล้วเขาเจอมากเลย
ขั้นสูงไกลสุดไกลสุดไกลสุด
น่า
อุ้ยอุ้ย อุ้ย
น่า
EP นี้ไม่จบแล้วครับ เฮ้ยทุกคนมันมีโอ้ my god เราต้องเปิดไกลสุดเราต้องเปิดท่าวิสัยไกลสุด
เธอนี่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 
เจอสองเกาะเจอสองเกาะ
หลบไปก่อนแผ่นกระดานแผ่นกระดาน
อะไร อ๋อ ใช่แผ่นกระดานวางเลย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 มันโยนไม่ได้มันโยนไม่ได้เฮ้ยนี่มีกล่องอยู่มีกล่องอยู่เขายังไม่ได้ขุดกล่องไปตรงนี้มีกล่องอยู่ ไงกลายเป็นงี้ได้เนี่ย หรือว่าใช้ไม้ต่อก็ได้เพราะมีไม้เยอะอยู่อ่ะโอ้โห20 อันพอได้โอเคขอบคุณสำหรับไม้ด้วย มา เอาละ มีตัวนั้นมียานอวกาศด้วยมี2มี 3
เธอไปตรงต้นไม้สีแดงก่อนเพราะมันได้เยอะ
โอเคโอเคใช่มันได้เยอะ ตอนนี้นะครับตอนนี้
หากเจ้าพบเห็นนีนี่ถือบะหมี่เจ้าจะฟันธงได้เลยว่าเจ้า
มา
ตายแน่ๆ1,000,000%
ตัวนี้ผมเป็น3เกาะเอ้ยเดี๋ยวนั้นมันเกาะหรือเปล่าน่ะมันมีจรวด ยืนทีโพสอยู่กลางแล้วน่ะเว้ยไม่ใช่
ฮะ
น่า มันมี3เกาะหรือเปล่าตอนเนี้ยอุ้ย มีอะไรมีอะไรคงตาฝาดไปอีกแหละเมื่อกี้น่าจะไม่เห็นผมน่าจะแบบคิดมากเกินไป
นั่นไงจรวดเราเจอแล้ว
เฮ้ย
จรวดมันคือเกาะดาวอวกาศที่เธอเคยทำอ่ะ มันน่าจะไม่ได้มีแค่นั้นอ่ะ
อ๋อ เรียบร้อย วู้แล้วก็มีของ โอ้ คุ้มค่าไหมเนี่ย แต่คุ้มค่ากับไม้แล้วกันนะ คุ้มค่าแค่ไม้กับหินนะ โอ้อ่ะงั้นตัดทีเดียวเลยอ่ะ ต้องรอแล้วล่ะ เหมือนขากเสลดมากกว่านะเอาตรงๆมาตัดต้นกล้วยกันเลยมาถึงปุ๊บกล้วยจักกล้วยจ๋าตัดก่อนโอ้ได้ต้นอ่อนมาด้วย แต่ของมันเต็มมา โอเคงั้นก็วางกล่องนี่แหละ เฮ้ยมีกล่องมันอยู่นี่ แต่แล้วก็มีกล่องนั่งไงเจอแล้วเจอกล่องแล้ว เอ้า ไอเหมียวเอ้ย ไอ โอ้ใช้ได้ โอ้โห โอ้น้ำมันพร้อม ในกล่องนะก็จะมีน้ำมันแล้วก็ผลออกซิเจนแล้วก็เมล็ดผลออกซิเจน ให้เราไปปลูกแล้วพวก ประมาณนี้แล้วก็ยานอวกาศเอาไปทำไม ได้กลับบ้านละ แม่ไป ได้มาละ จานอวกาศนะโอเค ไปกลับ แต่ฉันแล้วก็มีว่ามันไม่ใช่บั๊กว่ะ เพราะมันต้องมีบางอย่างเรียกร้องผมอยู่เนี่ยเอาบะหมี่มันก็หนอน โอเคฮะเพราะนั้นตอนนี้เรากลับไปดูยาย่าที่กำลังทำฟาร์มอยู่ไป เอาละ ปลดล็อก achievement คนอู้งานฮะ อะไรนะ achievement เลยนะ โอ้ achievement คนอู้งาน เอาละป่ะช่างมาเถอะป่ะตอนนี้กลับบ้านก่อนแล้วกัน
คอไม่พอ
ฮะ
คอไม่พอ
จริงเหรอในตัวเขามีอีกเธอจะซื้อผักผลไม้มาเพิ่มอีกใช่ไหม
อืม
yes ป่ะ เอาละเก็บไม้เรียบร้อยแล้วเราก็ไป ปลูกอันนี้กันเถอะมา พรวนดินไว้รอเลยเดี๋ยวเขาจะเอาอันนี้ใส่ให้
อะไร
เขาได้เมล็ดอันนี้มาอยู่ได้เมล็ดอ๋อเดี๋ยวเขาไปซื้อแป๊บ
เฮ้ยแอปเปิล
ซื้อแป๊บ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 ร้อยแล้วตอนนี้เราจะเอามาปลูก
ดอกไม้พันล่องลอยจางหาย
มา
เธอเอามันสำปะหลังไว้ตรงนี้ดิ
นี่อ่ะ
ขอบใจ
โอเคแล้วก็พรวนเพิ่มด้วยเขามีในตัวอีกเยอะเลย แล้วเธอได้อันนี้มาด้วยใช่ไหมเธอปลูกไอ้ปลูกฝ้ายต่อเลยปลูกฝ้ายแถวตรงนี้ต่อเลยไอ้ตรงนี้เว้นไว้ให้เดินนะตรงข้างๆบ้านเนี่ยแค่ตรงนี้หมดอุ้ยสองแถวสองแถว
เสียมารยาท
มาพรวนดินต่อพรวนดินต่อเดี๋ยวเขาใส่นี่ให้โอเคโอเคโอเค น้ำตกเลยจุดจบ
เขาบอก
ไม่ใช่
เสียน้ำฟรีๆ
เขาจะวางตรงนี้แต่มันวางไม่ได้เนี่ย
ก็ต้องวาง
อย่างนี้ละอึ๊บไม่มันต้องวางข้างล่างด้วยไงมันต้องวางพื้นมานี่ เอื้อ เรียบร้อย ไม่ หาเพิ่มแบบ จะมาอยู่ที่ไหนสักที่ ใช่ไหมลูก หน้าลุงดูมีความสุขมากนะมีความสุขกับผีสิ โอ้รอดรอดรอด น้ำมันเริ่มแปลกๆแล้วว่ะเธอ น้ำแบบมันแบบ ไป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  go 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 นี่ใช้ได้ละ
จะ ไม่พันรองรอจางหาย
แค่นี้ก็ใช้ได้ละ ก็อุดบนนี้
ปิดคลิปเลยเปล่า
นี่ <laughs> สวยงามสไตล์แบบดี เรียบร้อยครับผม ก็นะมาเถอะตื่นตื่นมาปิดคลิปก่อน โอ้อะไรเนี่ยตื่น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  เดี๋ยวรีบปิดคลิปเร็ว ตื่นตื่นโอ้ ตื่นชั้นสองอีกแล้ว <laughs> ก็นะถ้าใครชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดติดตาม subscribe กับติดตามมันก็เหมือนกัน โอ้โห ค้างอะไรเว้ย ก็นะ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ
ทำไมต้องเป็
บ๊ายบาย
นฉัน